ที่ห้องประชุมเจ้าสามพระยาชั้น สาม อาคารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ในวันแรกของการสมัครสอบครูผู้ช่วย มีผู้สมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดินทางมาสมัครอย่างต่อเนื่อง โดยทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาทได้อำนวยความสะดวกในด้านต่างๆให้กับผู้สมัคร พร้อมปฏิบัติตามกฎระเบียบและมาตรการป้องกันการทุจริตในการสอบแข่งขันตำแหน่งครูผู้ช่วยอย่างเคร่งครัด ในการนี้นายประยงสารภูมิ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาทได้ตรวจเยี่ยมความเรียบร้อย พร้อมให้กำลังใจคณะกรรมการรับสมัครสอบและผู้เข้าสมัครสอบ